ข่าวดีแชร์ได้
ช่วยกันเราคือคนไทย ข่าวดีแชร์ได้กับเรื่องราวดีๆที่ต้องแชร์สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นบนท้องถนนเพราะสังคมที่ยังมีมุมดีๆอยู่ในสังคมผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้โพสต์คลิปหนุ่มขับรถไปบนท้องถนน
ไปช่วยหน่อย
มี
ถามว่าจอบเป็นไรถามว่าไปช่วยหน่อยเว้ยน้ำใจ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเซลา24 ชนิดโสมเกาหลี
นี่เด็กรถเรา
เช่าปักกี้โกจิ
ไป
แครอทใบชาอาหารเซียนจือกว่า 7 ปีที่เราได้ส่งมอบผลิตภัณฑ์คุณภาพมาตรฐานในระดับพรีเมียมด้วยงานวิจัยในจังหวัดพิจิตรพิษณุโลกนครสวรรค์เพชรบูรณ์
โอเค ดูน้ำใจเรา มาขึ้นรถต่อ
หลายจังหวัดให้เราด้าน
เอ้ยหล่อเลย
เพิ่งมาบอก
นี่แหละคนไทย
ซะอย่างนั้น
รถยนต์คันข้างหน้าจอดเสียตัดสินใจลงไปช่วยเข็นหลบเข้าข้างทางเพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นหลังคลิปนี้เผยแพร่ออกไปชาวเน็ตต่างเข้ามาชื่นชมที่ช่วยเหลือทำดีไม่ได้หวังผลตอบแทน